ในสำนวนนี้มันปะปนทั้งเว็บพนันทั้งฟอกเงินและเรียกรับ
เรียกรับรวมกันอีลุงตุงนางอยู่ในนั้นแหละ
มันก็งงๆเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เรียกรับกับเว็บพนันรวมอยู่ในสำนวนเดียวกันมันก็งงๆแต่ไม่เป็นไรเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราในส่วน
ค่ะเขารวมมาแบบนั้น
สำนวนโจ๊กและลูกน้องรวมห้านายนะครับ
ค่ะ
เจอข้อหาเรียกรับผลประโยชน์ จากวันที่สองธันวาหกหกที่แจ้งข้อกล่าวหาโจ๊ก อย่างรวดเร็ววันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีการสรุปสำนวนในส่วนของโจ๊กนะ
ค่ะ
ส่งไปที่ป.ป.ช.จากป.ป.ช.ไปไหนต่อป.ป.ช.ทำเองป.ป.ช.ส่งกลับตำรวจให้ทำแทนหรืออย่างไรเราจะต่อสายไปที่
เราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับเลขาธิการป.ป.ช.ค่ะ คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลค่ะ
จะไปกันที่เลขาธิการป.ป.ช.
ไปถามท่านเลขาเลย ไม่ต้องถามคนอื่นถามท่านเลขาธิการป.ป.ช.นี่แหละน่าจะตอบได้ตรงที่สุดนะคะ
เอากันตรงนี้เลยเอากันตรงนี้เลย
ว่าคดีแต่ละคดีไปถึงไหนอย่างไรนะคะ ที่อยู่ในมือป.ป.ช.นะคะ ท่านเลขานิวัฒน์ชัย
เข้าใจว่า
เดี๋ยวสักครู่
เข้าใจว่า สำนวนไปที่ป.ป.ช.ประกอบด้วยสองสำนวน
ค่ะ
สำนวนที่หนึ่ง หกสิบเอ็ดคน
ค่ะ
หกสิบเอ็ดคนนั้นประกอบด้วยแปดตำรวจกับอีกห้าสิบสาม
ค่ะ
มินนี่ and the gang
ใช่ค่ะ อืม
สำนวนที่สอง
คดีโจ๊กกับลูกน้อง
สำนวนที่สองเป็นคดีโจ๊กรวมทั้งสิ้นห้านายด้วยกันสักครู่ต่อสายไปที่
ค่ะ ไปกันที่ท่านเลขาธิการป.ป.ช.เลยนะคะ คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล สวัสดีค่ะ ท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
โอเคขอคลี่ผังคดีมินนี่กับโจ๊กเขาสักนิดหนึ่งกันนะครับผมปู
ค่ะ
ครับ
พื้นถูกต้องไหมครับแยกเป็นสองสำนวนที่ไปที่ป.ป.ช.นะฮะแยกเป็นสองสำนวนสำนวนหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดรายด้วยกันหกสิบเอ็ดรายด้วยกันประกอบด้วยมินนี่เครือข่ายแล้วก็ลูกน้องโจ๊กมาแปดนายด้วยกันสำนวนที่สองคือสำนวนของบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องรวมทั้งสิ้นห้านายด้วยกันมันไปที่ป.ป.ช.ประกอบด้วยสองสำนวนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อีกแปด
ถูกต้องครับเป็นเรื่องที่ทางบกปปตรสอบสวนกลางเขาส่งสำนวนมาให้นะครับ
โอเค โอเค สำนวนแรกหกสิบเอ็ดราย มินนี่แล้วก็ลูกน้องโจ๊กสถานะของสำนวนมันไปถึงไหนครับส่งกลับตำรวจใช่ไหมครับ
ครับเรื่องนี้ทางพนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์และทำการสอบสวนเบื้องต้นแล้วก็ส่งให้ป.ป.ช. ป.ป.ช.เห็นว่าทางตำรวจก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานไปพอสมควรก็ได้มีการส่งเรื่องคืนให้ทางพนักงานสอบสวนบกปปตรรับไปดำเนินการตามปวิอาญานะครับ
โอเค โอเค ส่งสำนวนกลับไปที่ตำรวจให้ตำรวจเขา เขาทำต่อว่ากันอย่างนั้นเถอะพอทราบสถานะพอทราบสถานะในสำนวนนี้ไหมครับว่าตำรวจที่รับคืนไปทำต่อทำไปถึงไหนครับ
เท่าที่ทราบนี่น่าจะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะผมไม่แน่ใจว่าสำนวนเสร็จเพื่อส่งอัยการฟ้องหรือยังนะแต่น่าจะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็คงมีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับผู้ต้องหาไปแล้วครับ
โอเค โอเค โอเคแต่ทางตำรวจเขาไม่ได้ไม่ได้รายงานเข้ามาเป็นระยะระยะใช่ไหมครับตามขั้นตอน
อืม
ตามขั้นตอนระเบียบของการติดตามเนี่ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยพอเขารวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะแจ้งเรามาทราบนะครับก่อนที่จะฟ้องหรือดำเนินการนะครับ
ก่อนที่จะสรุปสำนวนแล้วส่งไปที่อัยการเขาต้องแจ้งเราก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับเขาจะทำความเห็นว่าควรฟ้องหรือไม่ฟ้องอย่างไรนะครับผม
อืม
อ๋อครับจากนั้น
โดยหลักนะครับโดยหลักครับ
จากนั้นจึงส่งไปที่อัยการ
ครับผมถูกต้องครับ
เอ๊ะแต่ได้ข่าวว่ามันมีสำนวนไปที่อัยการแล้วนะ
นะครับก็แสดงว่าสรุปไปแล้วแต่เขายังไม่ได้รายงานเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาสรุปแล้วได้มีการรายงานมายังป.ป.ช.หรือยัง
อ๋อครับครับแต่ตามขั้นตอนตามระเบียบตาม
ครับ
ต้องรายงาน
กติกา เขาสรุปถ้าเขาจะส่งอัยการมีความเห็นอย่างไรเขาต้องบอกเราก่อนบอกป.ป.ช.ก่อน
ถูกต้องครับครับอันนี้เป็นระเบียบ
แล้วจึงส่งเรื่องไปที่ป.ป.ช.ไปที่อัยการถูกไหมฮะ
อัยการ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ในชั้นที่เขาบอกกล่าวกับป.ป.ช.ก่อนป.ป.ช.จะต้องมาตรวจสำนวนซ้ำหรือปล่อยไปเลยหรืออะไรอย่างไรครับ
โดยปกติแล้วทางอัยการเองนะครับก็ต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าคณะกรรมการป.ป.ช.เพื่อจะรับทราบถ้ามีความเห็นแย้งหรือมีความเห็นว่าการสอบสวนไม่ชอบไม่ถูกต้องไม่ชอบทำอะไรหรือมีการคัดค้านเข้ามาเนี่ย
โอเค
นะครับเราก็จะมีการดำเนินการทางการไปครับ
โอเค โอเค
อ๋อ
แต่แต่แต่นับจนถึงขณะนี้ท่านเลขาท่าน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 
คือคือผมยังไม่ได้รับรายงาน
ยืนยันว่าเขายังไม่ได้รายงานมาว่าเขาสรุปสำนวนส่งอัยการหรือยังเขายังไม่ได้รายงานมาใช่ไหมฮะ
คือคือตอนนี้ผมยังไม่ได้รับรายงานนะครับ
โอเค
อ่า
โอเค
อ่าแต่แต่อาจจะส่งมายังทางสำนักแล้วแต่ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับแต่
โอเคได้ครับ
อืม
ของท่านผมเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานครับ
โอเคสำนวนในส่วนของบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องรวม ห้านายด้วยกันที่เป็นอีกสำนวนหนึ่งเนี่ยตอนนี้
ท่าน ครับ
อยู่ขั้นตอนไหน
ไปถึงไหนแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ทางป.ป.ช.ได้รับเรื่องเอาไว้แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับผมซึ่งการตรวจสอบข้อเท็จจริงเราก็จะมีการขอเอกสารหลักฐานจากเชิญบุคคลนะครับซึ่งเป็นพยานเนี่ยมา เอ่อมามาตรวจสอบข้อเท็จจริงมาสอบถามนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลกันว่า กรณีที่มีการร้องเรียนว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จากเว็บการพนันออนไลน์เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเรื่องนี้เขาส่งมามีหลายประเด็นเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับที่มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเยอะมากครับ
ครับครับ ในสำนวนของบิ๊กโจ๊กโดยตรงนะครับ ทาง ป.ป.ช.จะทำเองหรือจะส่งเรื่องกลับไปให้ตำรวจทำแทนฮะ
เอ่อโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเราดูเรื่องหนึ่งตำแหน่งและความผิดที่มันมีความร้ายแรงหรือไม่
ครับ
นะครับซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นถึงระดับรองผู้บัญชาการตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมอบหมายให้ทางตำรวจไปทำเองเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นพอสมควรนะครับเรื่องนี้ทางป.ป.ช.คงรับไว้ดำเนินการเองนะครับเพราะ
ครับ โอ
ทำ
อยู่ในขั้นตรวจ
เค
เอง
สอบแล้ว
โอเค
อืม
ถ้าส่งกลับไปให้ตำรวจเขาทำต่อ จะมีประเด็นพอสมควรประเด็นพอสมควรดังว่านั้นคือ
ประเด็นอะไรคะที่มันจะทำให้เป็นประเด็น
ก็คือ เนื่องจากเขาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งอาจจะไม่ใช่ดำรงตำแหน่งระดับสูงก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่อย่างน้อยก็เป็นรองผบตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำสำนวนมันก็อาจจะมีประเด็นกรณีเกี่ยวเรื่องคนที่ไปสอบสวนนะฮะเป็นใครยังไง
โอเค
นะครับเพราะระดับสูงกว่านี้คงไม่มีการไม่มีใครแล้วนอกจากผบตร
อืม ผบตรคนเดียวก็ไม่ใช่อยู่แล้ว
โอเค โอเค
ครับ
<laughs> ก็เลยทำเองแล้วกันปปช
ได้ได้ได้เข้าใจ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 
อืม
เอาละครับชัดเจนครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านเลขาครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะสองคดีสองส่วนนี้อยู่ใน
อ่ะ
status ไหน
เอาเพจวงเล็บหนึ่งขึ้นจออีกครั้งสิครับ โอเค
อ่ะมาละ
เอาเป็นว่าถ้าจะคลี่ผังคดีมินนี่ and the โจ๊ก
อ๋อเรื่องนี้เลยเหรออ่ะได้
มินนี่ and the โจ๊กกันนะครับมันก็คลี่ได้สามคดีหลักๆด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
คดีมินนี่เป็นสารตั้งต้น
ค่ะ
คดีลูกน้องโจ๊กแปดนาย
ตามมา
เป็นการขยายผล
ค่ะ
คดีที่สามคราวนี้
ก็คดีโจ๊กแหละถึงตัวโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
เขาเล่นเขาเล่นถึงตัวโจ๊ก
ใช่กับลูกน้อง
กับลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งรวมห้านายด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ในสามคดีนี้ เขาทำเป็นสองสำนวน สำนวนที่หนึ่งประกอบด้วยคดีมินนี่ and the Gang และคดีลูกน้องโจ๊กห้าสิบสามคนและแปดนาย
รวมหกสิบเอ็ด
รวมทั้งสิ้นหกสิบเอ็ดรายด้วยกัน
ค่ะ
ผู้ต้องหาหกสิบเอ็ดราย สำนวนนี้คืบหน้าถึงขั้นส่งป.ป.ช.ละ
ค่ะ
ป.ป.ช.ส่งกลับไปให้ทางตำรวจ
พิจารณาละ พนักงานสอบสวนกลับไปดำเนินการอืม
ทำแทน
ทำแทน
ทำต่อ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้คือความคืบหน้าเท่าที่เราหยิบฉวยมาได้เราต่อจิ๊กซอว์มาได้นะ
ค่ะ
อืม ไปกันที่เพจที่สองเลยเอาให้มันครบเลย
ไปดูความคืบหน้าว่าพอไปกลับไปที่ตำรวจแล้วยังไงต่อ
โอเค ผมเข้าใจว่าตำรวจ ก่อนที่จะถูกสำนวนส่งอัยการก็คง แจ้งทางป.ป.ช.ก่อนแต่ยังติดอยู่ในระดับสำนักกระมัง
ค่ะ
ยังไม่ได้รายงานขึ้นมาที่ระดับเลขาธิการปปช.ดังนั้นเมื่อสักครู่ท่านนิวัฒน์ชัยท่านอาจจะ
อืม ยังไม่ได้รับรายงานใช่
ไม่มีข้อมูล เมื่อยังไม่ได้ยังไม่ได้รับรายงานไม่ได้ว่าไม่ได้แปลว่าไม่ได้แจ้ง
ยังไม่มาอืม
หรือไม่ได้แจ้งจริงๆเราก็ไม่รู้
ท่านบอกอาจจะติดอยู่ที่สำนักงานก็ได้ที่ท่านบอกอ่าก็ยังไม่ได้ถูก report ขึ้นมา
ก็เป็นไปได้ แต่แต่ ที่เราสอบทานแล้วมันเป็นอย่างนี้ ในส่วนคดีมินนี่เครือข่ายแล้วก็ลูกน้องโจ๊ก
นี่คือความคืบหน้า
หกสิบเอ็ดรายด้วยกันหกสิบเอ็ดผู้ต้องหาด้วยกันนะครับส่งไปป.ป.ช.ป.ป.ช.ส่งกลับตำรวจตำรวจทำถึงขั้น ทำถึงขั้นสรุปสำนวนส่งอัยการละ
ค่ะ
แต่ในการสรุปสำนวนส่งอัยการนั้นโดยคำแนะนำของอัยการขอให้ตำรวจแยกเป็นสองสำนวน
ค่ะ
คือครั้งแรกเท่าที่ทราบเนี่ย ทางคณะพนักงานสอบสวน เขาจะรวบทั้งหกสิบเอ็ดรายเป็นสำนวนเดียวกันแล้วก็ส่งไปที่ อัยการคดี
อัยการทีเดียว
อัยการคดีทุจริต
ทุจริต
อัยการคดีทุจริต
ค่ะ
ซึ่งในนั้นก็จะประกอบด้วยข้อกล่าวหาทั้งเว็บพนันฟอกเงินเว็บพนัน
เว็บพนันฟอกเงินรับเงินเรียกรับ อืม
ประกอบด้วยดังนี้นะครับ เว็บพนันฟอกเงินจากการพนัน ให้สินบน
อืม
สนับสนุนเจ้าหน้าที่กระทำทุจริต
ทุจริต
แล้วก็ต่อด้วยข้อหาเรียกรับ
เรียกรับอืม
บางคนเจอหนึ่งข้อหาบางคนเจอสองข้อหาบางคนเจอสามบางคนเจอสี่
อืมไม่เหมือนกัน
มันก็มีความแปลกๆอย่างในทีมโจ๊ก บางนาย
ค่ะ
เช่นรองหนึ่ง
ลองหนึ่ง
อย่างรองหนึ่งเนี่ยเขาเจอเขาเจอทั้งเว็บพนันและเจอทั้งเรียกรับผลประโยชน์จากเว็บพนัน
โดนกี่ อืม
ซึ่งครั้งแรกผมฟังผมดูสำนวนผมก็แปลกๆนะ
ค่ะ
เว็บพนันก็เว็บพนันทำไมต้องเรียกรับ
เรียกรับด้วย
จากเว็บพนัน
อืม
มันขัดแย้งกันหรือเปล่าล่ะ
อืมก็ทำเว็บพนันก็จบแล้วทำเว็บพนันอ่ะมันต้องมาเรียกรับอีกเหรอ
ถ้าทำเว็บพนัน เรียกรับจากเว็บตัวเอง
เออนี่ไงมันย้อนแย้งนิดนึงมันมีความแปลกๆงงๆ
มันดูแปลกๆนิดหนึ่ง ก็ด้วยความที่มันย้อนแย้งนิดๆหนึ่งนะครับเพราะมันปะปนกันทั้งข้อหาเว็บพนันฟอกเงินเว็บพนัน ให้สินบนเจ้าพนักงาน สนับสนุนเจ้าพนักงานกระทำผิด
ค่ะ
และเจ้าพนักงานเรียกรับ ประมาณนี้มันก็ปนกันไปหมด
อืม
ทางเท่าที่ทราบเนี่ยอัยการคดีทุจริตเขาก็ให้แยกสำนวนซะ
อืม
ก็เกิดการแยกเป็น
สอง
สิบสี่ กับ สี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะแยกเป็นสองส่วน
สำนวนแรกเนี่ยสิบสี่ผู้ต้องหาเนี่ย ส่งไปที่อัยการคดีทุจริต
ค่ะ
ในสำนวนนี้สิบสี่ผู้ต้องหาจะประกอบตัวหลักๆนะละครหลักๆนะประกอบด้วยมินนี่
เกี่ยว อืม อ่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันใช่ไหม
ตัวยืนตัวยืน
อืมตัวยืน
แล้วก็แล้วก็ ลูกน้องโจ๊กทั้งแปดนาย
ค่ะ
เฉพาะตรงนี้มันก็เก้าแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อีกห้าจะเป็นเครือข่ายของมินนี่
อืม
โอเคชัดเจนนะ
ที่เกี่ยวข้องใช่ค่ะ
อันนี้ชัดเจนนะในสิบสี่เป็นลูกน้องโจ๊กซะแปด ที่เหลือเป็นมินนี่ and the gang มินนี่โดนในสำนวนนี้ สำนวนที่สอง สี่สิบเจ็ดผู้ต้องหา ถูกผลักไปที่อัยการคดีพิเศษ
เพราะ อืม
คดีเว็บพนันเป็นด้านหลัก
อ๋อ
ฟอกเงิน
มันเลยแยกเป็นสองส่วนอืม
คือในอัยการเขาก็มีการตกลงกันนะ
ค่ะว่าใครจะดูคดีไหนรับผิดชอบคดีส่วนไหน
อัยการคดีทุจริตมันน่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ทุจริต
ใช่ค่ะเรื่องเรียกรับเรื่องทุจริต
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเว็บพนันก็จะส่งไปที่อัยการคดีพิเศษแทนก็เลยแยกเป็นสองส่วนแบบนี้
โอเค เราทำหน้าที่คลี่ขยายให้เห็นประเด็นเพื่อการติดตามเรื่องที่เขาลบราค่าฟันกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเข้าใจ แต่บอกตรงๆนะ
ยังไงคะ
ด้วยความที่ เอ่อเห็น ทั้งสองฝ่าย
ค่ะเป็นไงคะ
ก็มีข้อคิดอยู่ประการหนึ่งจากคนวงนอก
อืมอ่ะมองจากคนวงนอกเข้าไป
และภาษาประชาชน และภาษาประชาชน ในหลวงรัชกาลที่เก้า เคยตรัสไว้ มันเป็น อมตะ วาจาเลยนะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์และมันเป็นสัจธรรมเลย พระองค์ทรงตรัสว่า จะมีประโยชน์อะไรถ้าจะชนะท่ามกลางซากปรักหักพังชัยชนะ บนซากปรักหักพังชัยชนะบนซากศพ ใครได้ประโยชน์ก็ไม่รู้สิ
อืม
แต่สุดท้ายที่แน่ๆองค์กรตำรวจมันละเอียดจิ๊บเลย ผมสังหรณ์ใจว่ามันจะไม่เหลือละองค์กรตำรวจจะไม่เหลือละ
อืม จากที่เละอยู่แล้วจะเละขึ้นเหรอคะ
ใช่ผม
ทุกวันนี้ก็เละอยู่นะคะ
ผมสังหรณ์ใจนะ
ทุกวันนี้ก็เละอยู่นะอืม
เออทำไมผมจึงกล่าวดังนี้พักสักครู่ในช่วงหน้า ไปดูกันสักนิดสิครับว่าเขาเล่นกันอย่างไรทั้งสองฝ่าย
อ่ะงั้นอดใจรอสักครู่นะคะพัก